จะมาจะมีสมาชิกใหม่ไหมแม่เพราะว่าตอนนี้
ก็ยังไม่รู้ก็
ก็พากันลาออก
ดูกันหมด
ไปไปไปสังกัดพรรคใหม่แหละ
อันนี้ตัดพ้อไหมอ่ะ
ก็เขาว่าอย่างนั้นแต่ในขณะเดียวกันวันนี้พลเอกประยุทธ์เขาก็ออกมาพูดแล้วเหมือนกันนะฮะว่าหลังจากจดหมายเปิดผนึกมีคำพูดว่าสามปอ forever เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังนะฮะไปเคารพธงชาติกันสักแป๊บหนึ่งฮะ
ค่ะ
การเป็นภรรยาที่ถูกต้องทำอะไรบ้าง
ให้เวลาดูแลครอบครัวอย่างซื้อของที่ ซี เจ เพราะใกล้บ้านมีทั้งแบบแยกเป็นชิ้นแล้วก็เป็นแพ็คแถมราคาถูก
โอ้ไม่กี่บาทนี่นะจะทำอะไรได้
ส่งค่ารถได้ค่ะ
ก็แค่รถอ่ะ
บ้านด้วยค่ะ แล้วยิ่งใช้บัตรสบายการ์ดสะสมแต้มช่วยซื้อของได้ถูกกว่าเรียกภรรยาที่ถูกไหมคะ
ถูก
ถูกต้อง
ถูกใจแถมถูกถูกตกลงถูกไหมอ่ะ
ถูก ครบถูกคุ้ม ซี เจ มอลล์ มากกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ต
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บสามซองจุฬาเฮิร์บ
ผ้าห่มผืนเขียวรักโลกการแบ่งปันไออุ่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ ยี่สิบสาม คือความสำเร็จของการรวมพลังลงมือทำเพื่อปลูกจิตสำนึกรักโลกส่งต่อให้คนรุ่นใหม่ เพื่อส่งมอบผ้าห่มผืนเขียวส่งต่อให้ชุมชนเพื่อโลกของเราที่ยั่งยืนร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทวีพิชัยชโย
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดราคอดี้พลัส บริษัท อินทัชโฮลดิ้งจำกัดมหาชน น้ำปลาพริกทิพรสอร่อยง่ายกว่าที่เห็นแค่มีน้ำปลาพริกทิพรสก็อร่อยครบรส ยาหม่องน้ำเสียงเพียวอิ้วตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา
ต่อ
นะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
เดินทางกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งครับนะ